วันนี้เราจะมากินสตรอเบอรี่กัน ตอนนี้นะก็เป็นเดือนมกราคมแล้วนะวันที่เราอัดคลิปด้วยแล้วก็วันที่เราซื้อเจ้าสิ่งนี้มาด้วยนะไปเจอมาในห้างนะแล้วก็ลดราคาอยู่ก็เลยแบบซื้อมาปกติกล่องละสองร้อยใช่ไหมซื้อสองกล่องสามร้อยบาทเออเดี๋ยวมาดูกันว่าจะน่ากินสักแค่ไหน ปีที่แล้วมีใครได้กินสตรอเบอรี่บ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะมีใครได้ไปเที่ยวจังหวัดไหนมาบ้างขึ้นหนงขึ้นเหนือได้กินสตรอเบอรี่ก็อย่าลืมเอามาฝากพี่บ้างนะ <laughs> โอเค สองอันจริงๆมีแอบกินไปแล้วประมาณ สองสาม ลูกนะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ที่เราไปล้างมาแล้วด้วยนะลองดูสักลูกกันไหม อุ้ยทุกคน น่ากินไหม ทำแบบเก๋ไก่สไลเดอร์ไหม อืม หวาน หวานมาก อืมหวาน จริงๆแล้วรสชาติมันเป็นแบบอมเปรี้ยวอมหวานนะเรื่องของสายพันธุ์เนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้นะเขาก็ไม่ได้เขียนบอกนะว่าสายพันธุ์อะไรแต่ก็ เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดีนะจริงๆมันก็มีเป็นแบบลูกที่แบบอ่าแดงทางลูกอย่างนี้ก็มีนะนี่แต่ว่าอันนี้ผมตั้งใจเลือกให้มันมีโทนขาวๆมาด้วยนะเพราะว่ามันน่าจะเปรี้ยวเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบให้แบบมันมีอมเปรี้ยวอมหวานนะใครที่เลือกสตรอเบอรี่เก่งก็แนะนำได้นะ อืม อืม อร่อยอร่อย อืม ดูดิ อืม อืม ผมมีพริกเกลือด้วย อืมเป็นพริกกับเกลือเพียวๆเลย คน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  <laughs> ใครนะที่ชอบกินของเปรี้ยวหรือว่าชอบกินสตรอเบอรี่นะคลิปนี้น้ำลายไหลแน่เลย บิด ชิมครีม แล้วก็จุ่มนมเฮ้ยนั่นมันโอริโอ จิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มทำเองด้วยนะเนี่ย อืม อืม เพิ่มความฟิน เขาจะมีแบบน้ำจิ้มบ๊วยเนาะที่กินกับสตรอเบอรี่ก็อร่อยหรือจะกินเพียวๆก็อร่อยนะทุกคน ดูสิ อืม มันฟินมาก สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีปีใหม่น้องๆทุกคนนะ ใครอยากจะให้กินอะไรหรืออยากจะให้ทำคลิปประเภทไหนลองคอมเมนต์เข้ามานะ คาดว่าถ้าเกิดโควิดมันไม่ระบาดเนี่ยคงจะได้ออกไปทำคลิปให้ดูแบบเยอะๆแบบจุใจกันไปเลย นอกจากของกินของเล่นเนาะอาจจะพาแบบไปดูที่เที่ยวต่างๆ หรือว่ารีวิวของต่างๆด้วย ถ้าอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาเสนอได้นะ เดี๋ยวคลิปนี้จะขอลาไปด้วยการกินสตรอเบอรี่สามลูกไปเลย เออสามลูกไปเลยนะ แล้วก็เอาต้องเก็บไว้กินวันอื่นบ้าง แล้วก็แบ่งน้องสาวกินบ้างนะ ไม่ใช่กินคนเดียวหมด ถึงจะอยากกินคนเดียวก็ตาม <laughs> อ้าว ลูกที่หนึ่ง เอาลูกใหญ่ๆไปเลยนะ สามลูกจะกินได้หมดไหม ใครจะไปกินทีเดียวสามลูกได้ บ้าบอ น้องๆก็อย่าไปทำตามนะ <laughs> เดี๋ยวติดคอ นี่เป็นความสามารถพิเศษ <laughs> นี่ สามลูก เฮ้ยทุกคนจะได้กินมากเลยอ่ะ เอาละนะ อะไรนะ สามลูกนะ ทีเดียว ชิวๆชิวๆ เฮ้ยอร่อย มันแบบ อมเปรี้ยวอมหวานอะแต่ก็ยังไม่เคยกินสตรอเบอรี่ที่เป็นแบบหวานๆใช่ไหมมีใครเคยกินมั่ง ถ้ามีโอกาสจะลองไปซื้อแบบของแพงๆดูไหมแบบ import มาจากต่างประเทศอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์นะ <laughs> ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย อร่อยมาก ฟินว่า <laughs>